ว่าข้างในมีอะไรเพื่อนๆรอลุ้นดู ส่งมาให้เรา ราคา creator ด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อน creator ด้วยกันขายให้กันไม่แพง สินค้าเราก็ มาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนนะ มันก็จะมี แต่เพื่อนๆลองถ่ายดูว่าอันนี้คืออะไร นี่เห็นไหมคะ ว้าวว้าวเอ้าทำไมหัวทิ่ม <laughs> แกะกล่องหัวทิ่มเพื่อนๆ นี่เห็นไหม โอ้แม่เดียแกะกล่องหัวทิ่ม อันนี้เป็น ส้มโอของพี่ไพวันเรื่องวิเศษของเราเนาะพี่เขา พี่เขามีสวนส้มโอเนาะ สวนส้มโอที่อัมพวา นี่ค่ะ พี่ขตอนมาให้เราเรียบร้อย สวยงาม โอ้ แถมมีแถมมาให้ด้วยนะ เพื่อนๆได้ตั้งหกต้นเลย สวยมากๆนี่ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน ได้ตั้งหกต้น สวยมากๆเลยพี่เขาให้มา โอ้นี่ ไม่เดี๋ยวก็จะชำไว้ก่อนนะเห็นไหม โอ้ต้นสวยมาก นี่ โอ้ มีรากด้วย พ่อ พ่อมาดูนี่นี่ค่ะสวยสวยดูว่าจะเอามาปลูกระยองจะรอดไหม นี่นะเพื่อนๆสามารถอุดหนุนเพื่อนเราได้นะ นี่ พี่เขาตอนมา มีรากด้วย เนาะไม่เดี๋ยวจะเอามาทำใส่น้ำก่อนนะไว้ในร่มก่อน เดี๋ยวเราไปเอาถังมาใส่นะ นี่สวยๆเลยโอ้เขาตอนมีรากออก เรียบร้อยส้มโอทับทิมสยามนะคะนี่เป็นพัด กิ่งทับทิมสยามกิ่งสวยมากขอบคุณพี่ไพวันมากๆนะคะ